หนูว่าเสร็จแล้วล่ะ ดูสิคะ หนูอยากกินเบอร์เกอร์ หนูหิวมากๆ โอ้ได้เลยจ้ะแซนดี้ เอาชีสมา โยนใส่เขียง จากนั้นก็มาหั่นมะเขือเทศให้เป็นชิ้นๆ เยี่ยมมาก ต่อไปก็หั่นอะโวคาโด หั่นเป็นแฉกๆแบบนี้ มันนุ่มมาก แล้วก็มาทำเนื้อกัน นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำเบอร์เกอร์ ความอร่อยขึ้นอยู่กับมัน มันดูเหมือนโดนัทเลย ทอดให้สุกทั้งสองด้าน จากนั้นตอกไข่ลงไปหนึ่งฟองตรงกลาง และก็ใช้กระทะใบใหม่ ดูสิว่าชีสมันเยอะแค่ไหน รอจนมันละลาย ได้เวลาประกอบเบอร์เกอร์กันแล้ว ใส่ลงไปทุกอย่าง ที่เราเตรียมไว้ มีอะโวคาโดด้วยแน่นอน โอ้ย่าชอบมากๆ แค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้ว นี่อย่าหาวนะ เอ๊ะ หนูเกลียดผักอะต้องไปที่ตู้เย็นก่อน โอ้ หนาวจังเลยอะเอาล่ะ ฉันต้องการไอศครีม เยี่ยม ฉันจะทำเบอร์เกอร์จากคุกกี้และก็ไอศครีม มันเป็นการผสมผสานที่อร่อยที่สุด จนฉันอยากกินเองเลยล่ะ ว้าว เจ๋งจัง คุกกี้อีกอันนึง นี่คือผลงานชิ้นโบแดงของฉันเลย ต้องเพิ่ม sprinkle หลากสีด้วยนะ ฉันจะใส่ไว้ข้างๆ ว้าว คุณย่า ดูสิว่ามันเจ๋งแค่ไหน จ้าจ้าหลานรัก แต่นั่นไม่ใช่เบอร์เกอร์ของย่าสิใช่ โอ้ยทั้งสองนั่นแหละไม่มีใครมีเบอร์เกอร์จริงๆ ดูและเรียนรู้ ฉันจะทำเบอร์เกอร์ที่ดีที่สุด ต้องเปลี่ยนชุดด้วย เป็นไงล่ะชอบชุดของฉันไหม ไม่ต้องตอบก็ได้ ฉันรู้ว่ามันสุดยอด โอ้เฮ้ยเอาล่ะ เตาอยู่นี่แล้ว อุณหภูมิที่เหมาะสม โอ้หนวดของฉัน ทีนี้ก็มาย่างไส้กรอกกัน และก็มีเนื้อด้วย เยอะมาก ปิดฝาแล้วก็รอ โอ้ สุกแล้ว ดูน่ากินมากๆ เยี่ยม ฉันรู้ว่ามันสมบูรณ์แบบและน่ากิน ผลงานชิ้นเอกของฉันพร้อมแล้ว การทำอาหารคือศิลปะ โอ้ เยี่ยม เอาละเอาละ ฉันพร้อมแล้ว ว้าว น่าทึ่งมาก หนูจะเริ่มจากอันที่เล็กที่สุด มี sprinkle กับไอศครีม เยี่ยมไปเลย นี่มันสร้างสรรค์มากๆ หนูอยากลองเบอร์เกอร์อีกอัน เดี๋ยวก่อนนะ อะไรเนี่ย อ๋ออะโวคาโดเหรอ อย่าแหยงอะหนูไม่ชอบ ว้าว หนูไม่สามารถอ้าปากกว้างขนาดนั้นได้เลย นี่มันเจ๋งมากๆ แถมยังมีฮอทดอกอีกด้วย สุดยอด แน่นอน หนูให้เบอร์เกอร์ชิ้นนี้ชนะ เยี่ยม ฮะ แล้วใครสงสัยในชัยชนะของฉันบ้างล่ะ ไม่มีแน่นอน ฉันเก่งกว่าทุกคนที่สุดในโลก และครั้งนี้หนูอยากกินโดนัท ย่าทำได้จ้า หั่นช็อกโกแลตเป็นชิ้นๆ และต่อไปเอาช็อกโกแลตไปละลายในชาม ใส่ช็อกโกแลตลงในชาม และก็รอจนมันละลาย ฮ่าสุดยอด สวมถุงมือ ย่าถักมันเองเลยนะ ทีนี้ก็เทช็อกโกแลตลงในแม่พิมพ์โดนัท ย่าจะทำโดนัทช็อกโกแลตแสนอร่อย ต่อไปก็ทำให้แข็งด้วยสเปรย์แช่แข็ง โดนัทช็อกโกแลตของย่าแข็งแล้ว จากนั้นเอาไปชุบในแป้ง ชุบให้ทั่ว และต่อไปเอาไปคลุกในเกล็ดขนมปัง เหลือแค่ต้องเอาโดนัทไปทอดในน้ำมันร้อนๆ โอ้กลิ่นหอมจังเลย โดนัทสอดไส้ช็อกโกแลตแสนอร่อยพร้อมแล้วจ้า และทีนี้ย่าจะราดช็อกโกแลตที่ละลายแล้ว บนโดนัทแบบนี้ โอ้โห น่ากินยิ่งกว่าเดิม ทีนี้ก็โรยด้วย sprinkle หลากสี เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วให้คิมเบอร์รี่กินได้ คุณย่าเก่งมากเลยฮะ แต่ทำอะไรที่ง่ายกว่าดีกว่า ดูนี่สิ นี่คือโดนัทสำเร็จรูปที่อร่อยมากๆ คิมเบอร์รี่ต้องถูกใจแน่ เอาโดนัทมาวางซ้อนกัน และจากนั้นก็บี้ให้เป็นชิ้นเดียวชิ้นใหญ่ๆ แบบนี้ ทีนี้เราก็ได้แล้ว เจ๋งไปเลย ใช่ เด็กก็คือเด็กแหละ ถึงเวลาที่ฉันต้องทำโดนัทแล้ว ฉันทำแป้งรสสกิทเทิลส์ไว้แล้วด้วย บีบแป้งใส่เครื่องทำโดนัท ใช่แล้ว โดนัทมีสีสันสวยงาม แล้วก็น่ากินมากๆ พร้อมแล้ว ออกมาสวยสุดๆเลย แต่ยังไม่หมดนะ เอามาวางที่ตะแกรง และจากนั้นก็ราดนูเทลล่าสีสันสดใสที่โดนัท ใช่แล้ว นี่มันน่ากินเกินบรรยายเลย สมบูรณ์แบบคิมเบอร์รี่ลองได้แล้ว ว้าว โอ้ อันนี้ดูแปลกๆอ่ะ แต่ก็ลองกัน รสชาติเหมือนโดนัททั่วไป แต่ว่าไม่น่าสนใจ ต่อไปหนูอยากลองโดนัทสีสดใส อร่อยจังเลย ทีนี้ก็มาลองโดนัทจานนี้กัน โอ้โห มีช็อกโกแลตอยู่ข้างในด้วย จานนี้ชนะแน่นอน เย่ย่าชนะแล้ว ได้ยินไหมฮะ และครั้งนี้หนูอยากกินไข่ มันง่ายมากๆเลย แน่นอนจ้ะหลานรัก ฉันต้องการไข่ สัก2-3 ลูก แต่ว่ามันเปิดไม่ได้อะโอ้ยไม่นะ เฮ้ยแตกทั้ง10 ลูกเลย แต่ช่างเถอะ เริ่มมันไป ฉันมีมาร์ชเมลโล่ อร่อยมากด้วย เทใส่จานกัน ทีนี้เอาไดร์เป่าผมมา โอ้ทรงพลังมากเลย ชี้ไดร์เป่าผมไปที่มาร์ชเมลโล่ ละลายแล้วสำเร็จ จากนั้นเอาหมากฝรั่งสีเหลืองออกมา มันน่าเหลือเชื่อจริงๆ วางไว้ตรงกลาง แล้วมันจะเป็นไข่แดง โรยด้วยกวาดซูซ่าที่ด้านบน จูดี้ไม่เคยกินไข่แบบนี้มาก่อนแน่ๆ หั่นแครอท ตอกไข่ใส่ชามหลายๆฟอง เปลือกทิ้งไป ต่อไปใช้หมูน้อยน่ารักที่ชอบกินไข่แดงมา มันจะดูดไข่แดงออกมา และจากนั้นเอาไข่แดงไปใส่ในอีกชาม เราต้องการแค่ไข่ขาวตอนนี้ แยกไข่ขาวออกเป็น2 ชาม อย่างละครึ่ง แบบนี้แหละอย่างที่เห็น และจากนั้นใส่สีลงไป2-3 หยดแล้วก็คนให้เข้ากัน ตีไข่แบบนี้แหละ เรียบร้อย เทไข่แดงลงไปในกระทะ เยี่ยมมาก และจากนั้นก็ม้วน พอม้วนเสร็จแล้วให้เทไข่แดงลงไปในกระทะด้วย พอมันสุกแล้วก็ม้วน และจากนั้นทำแบบเดียวกันกับไข่ขาวสีเขียว สวยงาม ทีนี้เอามาจัดจาน ตัดเป็นชิ้นๆ และตกแต่งด้วยมะเขือเทศ และผักชีลาว พร้อมแล้ว คุณย่า โอ้ เธอหลับเหรอเนี่ย ไม่เข้าใจเลย เราต้องปลุกเธอ ฉันมีวิธีแล้ว ตื่นนอนได้แล้วค่ะ อะไรนะอย่าหลับไปเหรอ ขอโทษจ้า เราต้องทำอาหาร เทไข่ขาวลงในกระทะ และจากนั้นก็ใส่ไข่แดงลงไป แบบนี้แหละจ้า ตกแต่งไข่ด้วยผักต่างๆ และจากไข่ขาวเราจะทำปลาน่ารักน่ารักพร้อมแล้ว เอาไข่ดาวใส่จานโยนสูงๆ และเราก็ต้องรับ และนี่ เสร็จแล้ว สำเร็จ กินให้อร่อยนะ ทุกคนทำไข่ให้หนูจริงๆอ่ะ ดีใจจังเลย น่ากินทั้งนั้น มาเริ่มจากปลาน้อยกันเถอะ ไข่แดงยังดิบอยู่เลยอ่ะ อย่าแหยง แล้วนี่คืออะไร ไข่เจียวสีสันสดใส น่าสนใจอ่ะ มาลองกันเถอะ อร่อยจัง แล้วนี่ล่ะ ไข่แดงดูแปลกๆ โอ้โห ดูสิทุกคน ลูกกวาดระเบิดอยู่บนลิ้นของหนูเจ๋งจัง และไข่แดงก็ทำมาจากหมอนฝรั่งนั่นเอง สุดยอด ถูกใจมากๆเลย เอาไลค์ไป พี่เจนิสชนะแล้ว เย้ นี่คือเวลาที่ดีที่สุดเลย มีความสุขจัง ครั้งนี้หนูต้องการเบอร์เกอร์ แบบที่ชุ่มฉ่ำและก็อร่อยมากๆ ใครทำได้อร่อยที่สุดกัน งั้นก็มาเริ่มกันเลย เราต้องการเนื้อสัตว์ที่อร่อย เติมเกลือ พริกไทยเล็กน้อย และนี่คือเตาของฉันเอง เราจะย่างมัน แบบนี้แหละ ฉันรู้สึกถึง กลิ่นหอมๆ งั้นย่าก็จะลงมือเหมือนกัน เธอทำวิธีผิดแล้วล่ะ ย่าจะสอนวิธีทำเบอร์เกอร์ให้ทุกคน ย่าต้องใช้เครื่องปั่น ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียว โอ้ ออกมาไม่เลว ต่อไปก็เพิ่มแป้งนิดหน่อย และอย่าลืมพริกไทยด้วย ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน วิเศษมาก และจากนั้นก็เอามาทอดในกระทะ ปล่อยให้มันสุก ย่าอยากรู้จังว่าลินซี่เป็นยังไงบ้างเนี่ย โอ้ ทุกคนทำอาหารกันแล้วเหรอ แต่ฉันไม่ต้องทำอะไรหรอกให้ลำบาก ชุด Happy Meal จากแมคโดนัลล์จะช่วยได้ แต่มาปรุงกันสักหน่อยดีกว่า ใช้เฟรนช์ฟรายส์เข้าไป แล้วก็มีนักเก็ตแสนอร่อย และซอสชีสฉ่ำๆ และซอสมะเขือเทศด้วย เพิ่มเยลลี่หนอน และก็น้ำเชื่อมช็อกโกแลต มาร์ชเมลโล่ และแน่นอนนูเทลล่า และจากนั้นก็ขนมปังอีกก้อน ว้าว น่ากินจัง ย่าไม่เข้าใจเลย นั่นมันเรียกว่าเบอร์เกอร์ได้ยังไงกัน ช่างเถอะมาทำต่อดีกว่า เดี๋ยวฉันแสดงสิ่งที่ถูกต้องให้ดู ดูนั่นสิชีสไหลเยิ้ม งั้นย่าก็จะทำต่อเหมือนกัน หั่นแตงกวาและก็แครอทเป็นชิ้นบางๆ และเราจะทำเบอร์เกอร์ผัก มาประกอบเบอร์เกอร์เข้าด้วยกัน เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า ว้าว ครั้งนี้เราต้องการเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุด หนูไม่รู้ด้วยซ้ำจะเริ่มจากตรงไหนอะ ดูชิ้นนี้สิ ของเชฟ มันชุ่มฉ่ำแล้วก็อร่อยมากเลย สุดยอด หนูชอบ แล้วชิ้นนี้ล่ะ นี่มันคือบรอกโคลีเหรอ อี ดูเหมือนจะมีแต่ผัก แต่ต้องลองสักหน่อย อ๋อ ไม่นะ ทั้งหมดเป็นผักหมดเลย หนูไม่ชอบ แล้วชิ้นนี้ล่ะ โอเค ต้องลองสักหน่อย นี่มันอร่อยสุดๆ ว้าว น่าทึ่งไปเลย หนูอยากกินมากกว่านี้ กินเรื่อยๆ ชิ้นนี้ชนะแน่นอนพี่สาว เย้ ฉันชนะ ยูฮู โอ้โห ทุกคนตั้งใจมากเพื่อหนู เริ่มจากตรงไหนดีนะ ทุกอย่างดูน่าอร่อย โห เค้กก้อนนี้ก็เจ๋ง เหลือเชื่อ มีน้ำเชื่อมอยู่ข้างในด้วยอะ อร่อยจังเลย สุดยอด และนี่คือเค้กเลมอน มาลองกัน โอ้มีน้ำผึ้งอยู่ข้างในด้วย อร่อย โอ้โห เค้กสีชมพูสุดน่ารัก ข้างในก็มีอะไรอะดูเหมือนหมากฝรั่งเหลวเป่าลูกโป่งได้ด้วย ถูกใจมากๆเลยหนูชอบ ตัดสินใจแล้ว ผู้ชนะก็คือ พี่เจนิส ใช่ฉันชนะ มันเป็นของฉันดีใจจัง และครั้งนี้หนูอยากได้บ้านขนมปังขิง ทุกคนทำเพื่อหนูได้ไหม แบบนี้ค่ะ ฉันไม่เคยทำแบบนั้นมาก่อนนะจะพยายาม โอ้แน่นอนที่รักอย่าทำให้ ง่ายสบายมาก มาเริ่มจากการตัดชิ้นส่วนที่ต้องการ ที่เราจะสร้างบ้าน ที่สำคัญที่สุดต้องตัดชิ้นส่วนให้สมบูรณ์แบบ เพื่อให้สามารถประกอบได้ในที่หลัง และจากนั้นเอาไปอบ ตั้งอุณหภูมิตามที่ต้องการ และก็รอคุณย่าจะทำไรย่าตัดสินใจไม่ทำขนม วันนี้หลานสาวของย่ากินขนมมากพอแล้ว ย่าจะสร้างบ้านที่มีประโยชน์จากผัก หลานต้องชื่นชมความห่วงใยของย่า มาใช้ครีมชีสกัน ตักใส่จาน แล้วก็ใช้ช้อนเกลี่ย และจากนั้นใส่บรอกโคลีลงไป แตงกวาและก็แครอท บรอกโคลีเป็นพุ่มไม้ที่น่ารัก ผลงานออกมาน่าพอใจจริงๆ ออกมาเป็นบ้านในสวนสวยงามน่าพอใจ ส่วนเราจะใช้แครกเกอร์ ฉันต้องการมันพอดี จุ่มแครกเกอร์ลงไปในนูเทลล่า มันเหนียวมาก เลยสามารถเอาแครกเกอร์2อันมาติดกันได้ เรากำลังสร้างบ้านจากสิ่งนี้สำเร็จ ทีนี้ก็มาตกแต่งด้วยมาร์ชเมลโล่อย่างเจ๋งอะ โอ้ไอเดีย เอาเตาเผาออกมาเพื่อละลายมาร์ชเมลโล่กัน โหทรงพลังจริงๆ ทำเสร็จเร็วแน่ เยี่ยมมาก แต่มีบางอย่างผิดปกติ บ้านของฉันกำลังไหม้ทำยังไงดี ฉันเห็นไฟ เราต้องช่วยเจนิส สร้างรถยนต์ขนมปังขิง สมบูรณ์แบบ วางไว้ที่โต๊ะและใส่วิปครีมลงไป เจนิส เตรียมรับความช่วยเหลือ ถามจริง วิปครีมจะช่วยได้เหรอ ขอบคุณค่ะ โอ้โห เหลือเชื่อ ฉันดับไฟได้แล้ว ขอบคุณมากค่ะเชฟ ช่วยได้จริงๆ ฉันรู้เด็กน้อย มาประกอบบ้านต่อกันเถอะ ทำฐานบ้านขนมปังขิง เยี่ยม ทีนี้มาดูเรื่องการตกแต่ง เริ่มกันที่ครีมวานิลลา ค่อยๆตกแต่ง บีบที่หลังคาด้วย เจ๋ง และจากนั้นเพิ่มสกิทเทิลส์ ตกแต่งด้วยอมยิ้มที่สดใส และส่วนสุดท้าย โรยสปริงเกิลหลากสี สวยมาก ฉันพร้อมแล้ว โอ้ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว งั้นเอาบ้านของเราไปให้เจนน่าดูกันเลย
Wow.
สุดยอด แต่นี่คือผักเหรอ
Um.
และบ้านหลังนี้แปลกๆอะ ดูแย่มากหนูไม่อยากกินมัน ไม่เอาดีกว่า และของคุณย่านี่คืออะไร บ้านทำจากผัก ดูสดใสนะ งั้นมาลองกัน โอ้ยแย่ ไม่อร่อยหนูเกลียดผัก แต่บ้านขนมปังขิงที่เชฟทำมาให้หนู นี่แหละสิ่งที่หนูต้องการ มาลองกันเถอะ มีขนมอร่อยๆมากมาย เริ่มที่ประตู มันอร่อยจังเลย หนูชอบมากนะ ถูกใจสุดๆ ผู้ชนะคือเชฟ มันแน่อยู่แล้ว